สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวภาษาอังกฤษกันนะคะ ภาษาที่เราใช้กันทุกวันนี้เนี่ยค่ะ จริง ๆ แล้วมันมีประวัติศาสตร์ที่แบบยาวนานซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ มันไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นมาเลย แต่ค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาผสมผสานกันเป็นพันๆปีเลยค่ะ
ใช่ครับ คือจากภาษาถิ่นเล็กๆ บนเกาะเกาะหนึ่งเนี่ยนะครับ มันกลายมาเป็นภาษาที่โอ้โห คนใช้กันหลายร้อยล้านคนทั่วโลกเลย มันผ่านอะไรมาเยอะมากครับ ทั้งการรุกราน การค้าขาย ศาสนา วัฒนธรรม หรือแม้แต่เทคโนโลยีใหม่
ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาลองแกะรอยการเดินทางที่ว่านี้กันนะคะ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ลองดูกันว่า เออ อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ภาษาอังกฤษเป็นแบบที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้
ๆ น่าสนใจมากครับ เพราะการมองย้อนกลับไปแบบนี้ มันทำให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของคำศัพท์แปลกๆ หรือไวยากรณ์ หรือแม้แต่การออกเสียงที่เราเจอในภาษาอังกฤษปัจจุบันได้นะครับ มันเหมือนเราดูส่วนผสมต่างๆ ที่ค่อยๆ ถูกเติมลงไปในหม้อใบใหญ่ แล้วก็เคี่ยวรวมกันจนได้รสชาติแบบนี้ออกมา
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มย้อนเวลากันเลยดีกว่าค่ะ กลับไปที่จุดเริ่มต้นที่เกาะบริเตนเมื่อหลายศตวรรษก่อนนู้นเลยนะคะ จุดแรกที่เราก็แวะกันก็คือช่วงประมาณปี 55 ก่อนคริสตกาลค่ะ ตอนที่ชาวโรมันเข้ามา
ครับ จูเลียส ซีซ่านำทัพโรมันเข้ามาซึ่งแน่นอนว่าก็นำภาษาละตินเข้ามาด้วย แม้ว่าตอนนี้ภาษาละตินจะไม่ได้เป็นภาษาพูดในชีวิตประจำวันแล้วนะครับ แต่รากศัพท์ของมันนี่ฝังลึกมากๆในหลายภาษาทั่วยุโรปเลย รวมถึงภาษาอังกฤษด้วย แล้วอิทธิพลของลาตินนี่มันกลับมาหลายรอบด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
จริงด้วยค่ะ ข้อมูลบอกว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษตอนนี้เกือบเกือบ1ใน 3เลยนะคะ มีรากมาจากภาษาละติน ไม่ใช่แค่คำยากๆด้วยนะคะคำที่ใช้บ่อยๆ ก็เยอะ อย่าง animal อย่าง animal ที่แปลว่าสัตว์ หรือ family ครอบครัว
ใช่ครับ หรือคำที่เกี่ยวกับความคิดความรู้อย่าง science วิทยาศาสตร์ มาจาก scientia ที่แปลว่าความรู้ หรือ memory ความจำมาจาก memoria ครับ มันก็แสดงให้เห็นว่าแนวคิดแบบโรมันเนี่ย มันฝังรากลึกอยู่พอสมควรเลย
ค่ะ พอหมดยุคโรมันไปประมาณศตวรรษที่ 5 ก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีก คราวนี้เป็นชนเผ่าเจอร์แมนิก พวกแองเกิลส์แซ็กซอนส์แล้วก็จูดส์อพยพข้ามทะเลมาจากทางยุโรป
ครับ การมาถึงของกลุ่มชนพวกนี้แหละครับ คือจุดกำเนิดที่แท้จริงของสิ่งที่เราเรียกว่าภาษาอังกฤษ พวกเขานำภาษาถิ่นเจอร์มานิกหลาย ๆ สำเนียงเข้ามา แล้วมันก็ค่อย ๆ ผสมปนเปกันกลายเป็นภาษาที่นักภาษาเรียกว่า ภาษาอังกฤษเก่า หรือ Anglo-Saxon
อ๋อ ภาษาอังกฤษเก่า
ครับ ซึ่งมันต่างจากภาษาอังกฤษปัจจุบันเยอะมากเลยครับ ไวยากรณ์จะซับซ้อน มีการผันคำเยอะแยะ คล้าย ๆ ภาษาเยอรมันโบราณ แต่ภาษานี้แหละครับ คือแกนหลัก คือโครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ ของภาษาอังกฤษ
อืม แล้วคำศัพท์จากภาษาอังกฤษเก่าพวกนี้ก็เป็นคำพื้นฐานที่เราใช้กันทุกวันนี้เยอะเลยใช่ไหมคะ ข้อมูลบอกว่าประมาณ1ใน 4ของคำศัพท์ทั้งหมด เป็นคำสั้นๆ แต่สำคัญมาก
ใช่เลยครับ คำพื้นฐานมาก ๆ คำบอกความสัมพันธ์เช่น father พ่อ mother แม่ love รัก หรือคำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวัน eat กิน drink ดื่ม sleep นอน house บ้าน boat เรือ
ค่ะ แล้วก็คำคุณศัพท์ง่ายๆ อย่าง good ดี bad แย่ อะไรแบบนี้
ครับ นี่คือหัวใจของภาษาเลยก็ว่าได้ครับคำพวกนี้
ค่ะ พอมาถึงศตวรรษที่ 6 ก็มีเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง นักบุญออกัสตินนำศาสนาคริสต์เข้ามา
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะมันไม่ได้นำมาแค่ความเชื่อใหม่ แต่ยังนำภาษาเข้ามาอีกระลอกด้วย
ซึ่งก็คือภาษาละตินอีกแล้วใช่ไหมคะ เพราะเป็นภาษาของคัมภีร์ไบเบิล แต่ก็เหมือนจะมีภาษาอื่นด้วย
ใช่ครับ ละตินกลับมาอีกครั้งในฐานะภาษาทางศาสนาและวิชาการ แต่คราวนี้มีภาษากรีกเข้ามาด้วย เพราะว่าภาษากรีกเป็นภาษาดั้งเดิมของพันธสัญญาใหม่ แล้วก็เป็นภาษาของพวกปรัชญาด้วย
อ๋อค่ะ
คำจากภาษากรีกเนี่ยแม้จะมีสัดส่วนไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณสัก 6%แต่ก็มักจะเป็นคำสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับแนวคิด วิชาการ
เช่นคำว่าอะไรบ้างคะ
อย่างคำว่า democracy ประชาธิปไตย philosophy ปรัชญา theater โรงละคร หรือแม้แต่คำว่า history ประวัติศาสตร์ก็มาจากกรีกครับ
โอ้โห คำสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ มันสะท้อนอิทธิพลทางความคิดของกรีกที่ส่งผ่านมาทางศาสนาและวิชาการครับ
ค่ะ แล้วถัดมาก็เป็นยุคของไวกิ้ง ช่วงศตวรรษที่ 8 ถึง 11 อันนี้ก็เป็นการรุกรานอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คราวนี้มาจากทางสแกนดิเนเวีย พวกไวกิ้ง
พวกเขาได้มาแค่ปล้นอย่างเดียว แต่มาตั้งถิ่นฐาน มาค้าขายด้วย อันนี้ส่งผลต่อภาษาเยอะไหมคะ
ส่งผลเยอะเลยครับ เพราะชาวไวกิ้งพูดภาษานอร์สเก่าหรือ Old Norse ซึ่งก็เป็นภาษาในกลุ่มเจอร์แมนิกเหมือนกันกับภาษาอังกฤษเก่า
อ๋อ กลุ่มเดียวกัน
ครับทำให้มันผสมปนเปกันได้ค่อนข้างง่าย ภาษาอังกฤษก็ยืมคำจาก Old Norse มาไม่น้อยเลย โดยเฉพาะคำที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวัน กฎหมาย หรือการเดินเรือ คำพวกนี้มันเข้ามาแทนที่คำเก่าบ้าง หรือมาเติมในส่วนที่ภาษาอังกฤษเก่าอาจจะไม่มีคำเฉพาะบ้าง
มีตัวอย่างเด็ดๆไหมคะ อยากรู้เลยอะ
มีครับ มีอย่างคำว่า sky ท้องฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มาจากคำว่า ski ใน Old Norse นะครับ มันเข้ามาแทนคำภาษาอังกฤษเก่าคือคำว่า heaven ซึ่งคำนี้ต่อมากลายเป็นคำว่า heaven หรือสวรรค์แทน
เอาเหรอคะ เพิ่งรู้เลยค่ะ
ครับ หรือคำง่ายๆอย่าง give ให้ take เอาไป ก็มาจาก Old Norse นะครับ รวมถึงคำว่า law กฎหมายด้วย ที่ผมว่าน่าทึ่งมากๆ คือคำว่า window หน้าต่างครับ มาจากคำ Old Norse ว่า windauga
วินดาวกา
ครับ แปลตรงตัวคือ ตาของลม wind eye
โห ตาของลมสุดยอดเลยค่ะ เห็นภาพชัดมากเลย
ใช่ไหมครับ มันทำให้ภาษาดูมีสีสัน มีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลย
ค่ะ เอาละค่ะ มาถึงจุดเปลี่ยนที่แบบว่าสำคัญมาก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 อีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษเลยนะคะ ปี 1066 การพิชิตอังกฤษของชาวนอร์มัน อันนี้คือเหมือนยกเครื่องใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปี 1066 นี่คือปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ วิลเลียมผู้พิชิตนำชาวนอร์มันจากฝรั่งเศสเข้ามาปกครองอังกฤษ พวกเขาก็นำภาษานอร์มันเก่า ซึ่งเป็นสำเนียงหนึ่งของภาษาฝรั่งเศสเข้ามาด้วย คราวนี้มันสร้างสถานการณ์ที่แบบภาษาถูกแบ่งตามชนชั้นอย่างชัดเจนมากครับ
แบ่งยังไงคะ
คือภาษาฝรั่งเศสกลายเป็นภาษาของราชสำนัก การปกครอง กฎหมาย ชนชั้นสูงอะไรแบบนี้ไปเลย ส่วนคนทั่วไปประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังพูดภาษาอังกฤษอยู่ ซึ่งตอนนั้นก็กำลังค่อยๆ เปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเก่าเป็นภาษาอังกฤษยุคกลาง
Middle English
อ๋อ ค่ะ ในขณะที่ภาษาละตินก็ยังคงใช้ในวงการศาสนา แล้วก็วงวิชาการอยู่ครับ
ผลก็คือคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสแบบหลั่งไหลเข้ามาในภาษาอังกฤษเยอะมากๆเลยสิคะ โดยเฉพาะด้านที่เกี่ยวกับอำนาจ วัฒนธรรมชั้นสูง อาหารการกิน ข้อมูลบอกว่าคำยืมจากฝรั่งเศสนี้สัดส่วนพอๆกับคำจากละตินเลยนะคะ คือเกือบ1ใน3
ถูกต้องเลยครับ เยอะมากจริง ๆ ลองดูคำที่เกี่ยวกับการปกครองสิครับ government รัฐบาล parliament รัฐสภา justice ความยุติธรรม court ศาล
ค่ะ
หรือคำเกี่ยวกับทหาร army กองทัพ soldier ทหาร พวกนี้มาจากฝรั่งเศสหมดเลย แล้วที่น่าสนใจมากๆก็คือเรื่องอาหารครับ
อาหารเหรอคะ
ครับคำเรียกเนื้อสัตว์ที่เรากินกันบนโต๊ะอาหารนะครับ อย่าง beef เนื้อวัว pork เนื้อหมู poultry เนื้อสัตว์ปีก พวกนี้มาจากภาษาฝรั่งเศส bœuf porc poulet แต่คำเรียกตัวสัตว์ตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ cow วัว pig หมู chicken ไก่ ยังเป็นคำแองโกลแซกซอนเดิมอยู่
โอ้โห จริงด้วยค่ะ ไม่เคยสังเกตเลย
ครับ มันสะท้อนสังคมสองชนชั้นในยุคนั้นได้ชัดเจนมากเลยนะครับ คือชนชั้นปกครองที่พูดฝรั่งเศส เป็นคนสั่งอาหาร ส่วนชนชั้นล่างที่พูดอังกฤษเป็นคนเลี้ยงสัตว์
โห สุดยอดตัวอย่างเลยค่ะ ชัดเจนมาก แล้วนอกจากการยืมคำศัพท์แล้วค่ะ มีผลต่อโครงสร้างภาษาด้วยไหมคะช่วงนี้
มีครับ มีผลอย่างมากเลย นี่เป็นช่วงที่ภาษาอังกฤษเปลี่ยนเข้าสู่ยุคกลาง หรือ Middle English อย่างที่บอกไป การที่มีภาษาฝรั่งเศสเข้ามาปะปนเยอะๆเนี่ย มันทำให้โครงสร้างไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษเก่าที่เคยซับซ้อนมากๆนะครับ มันเริ่มเรียบง่ายลง
ง่ายลงยังไงคะ
คือระบบการผันคำตามเพศ ตามกาลกะ หรือการลงท้ายคำต่างๆ ที่มันเคยยุ่งเหยิงเนี่ย มันเริ่มหายไปเยอะมากทำให้ลำดับคำในประโยคกลายเป็นสิ่งสำคัญมากขึ้นแทน เพื่อจะบอกว่าใครทำอะไรกับใคร แล้วก็มีการใช้คำบุพบทเยอะขึ้น อย่าง of to for แล้วก็พวกกริยาช่วย will may can ก็ใช้มากขึ้นครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อาจจะพูดได้ว่าภาษาอังกฤษมันเริ่มปรับตัวให้สื่อสารกันได้ง่ายขึ้นระหว่างคนที่พูดภาษาเดิม กับผู้ปกครองที่พูดภาษาฝรั่งเศสอะนะครับ
แล้วก็มีงานเขียนสำคัญอย่าง The Canterbury Tales ของ Chaucer ที่ช่วยสร้างมาตรฐานให้ภาษาอังกฤษยุคกลางด้วยใช่ไหมคะ ช่วงนี้
ใช่ครับ งานของชอเซอร์ ซึ่งเขียนด้วยภาษาอังกฤษสำเนียงลอนดอนหรืออีสต์มิดแลนด์นะครับ ได้รับความนิยมมาก แล้วก็มีส่วนสำคัญเลยที่ทำให้สำเนียงนี้กลายเป็นพื้นฐานของภาษาอังกฤษมาตรฐานในเวลาต่อมา
ค่ะ เดินทางกันต่อเลยนะคะ มาถึงช่วงปี 1500 เข้าสู่ยุคที่เรียกว่าภาษาอังกฤษยุคใหม่ตอนต้น Early Modern English ยุคนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญบ้างคะ
ยุคนี้มีปัจจัยใหญ่ ๆ 2 อย่างเลยครับ ที่ส่งผลกระทบ 1 คือยุคเรเนซองส์หรือยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา คือมันมีการฟื้นฟูความสนใจในศิลปวิทยาการของกรีกกับโรมัน นักวิชาการก็หันไปศึกษาภาษาละตินกับกรีกกันอีกรอบ คราวนี้เป็นการยืมคำศัพท์เข้ามาเพิ่ม โดยเฉพาะคำศัพท์ทางวิชาการ ปรัชญา ศิลปะ อย่างคำว่า tragedy โศกนาฏกรรม comedy สุขนาฏกรรม logic ตรรกะ หรือ skeleton โครงกระดูก
อ๋อ เป็นคำศัพท์ที่แบบดูวิชาการขึ้นซับซ้อนขึ้น
ใช่ครับ ทำให้ภาษาอังกฤษมีคลังศัพท์สำหรับเรื่องที่ซับซ้อนมากขึ้น
แล้วปัจจัยที่ 2 คืออะไรคะ
ปัจจัยที่ 2 นี่สำคัญมากครับ คือการปฏิวัติวงการพิมพ์
แท่นพิมพ์
ครับ การที่วิลเลียมแคกสตันนำแท่นพิมพ์เข้ามาในอังกฤษเมื่อปี 1476 เนี่ย มันทำให้หนังสือแพร่หลายขึ้นมาก ราคาถูกลง คนเข้าถึงง่ายขึ้น อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ ที่ทำให้เกิดมาตรฐานของภาษาขึ้นมา
มาตรฐานยังไงคะ
คือทั้งการสะกดคำแล้วก็ไวยากรณ์มันเริ่มถูกกำหนดให้เป็นแบบแผนมากขึ้น เพราะว่าโรงพิมพ์เขาต้องการความสม่ำเสมอในการผลิตนะครับ จะพิมพ์สะกดแบบนั้นทีแบบนี้ทีก็ไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เพื่อให้มันเหมือนกันหมด
ใช่ครับ
แต่ในขณะที่การสะกดคำเริ่มนิ่ง ๆ ตามการพิมพ์แล้ว การออกเสียงกลับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เขาเรียกว่า Great Vowel Shift ใช่ไหมคะ อันนี้ดูซับซ้อนจังเลยค่ะ
ใช่ครับ ซับซ้อนพอสมควรเลย มันคือการเปลี่ยนแปลงระบบการออกเสียงสระยาวที่เกิดขึ้นแบบช้าๆ เป็นร้อยๆ ปีเลยครับทำให้การออกเสียงสระหลายตัวในภาษาอังกฤษมันเลื่อนตำแหน่งในปากไปจากเดิม
เลื่อนยังไงคะ พอมีตัวอย่างไหมคะ
อย่างเช่นคำว่า bite ที่แปลว่ากัด สมัยก่อนเคยออกเสียงคล้ายๆ beat ที่แปลว่าหัวบีทในปัจจุบันครับ ส่วนคำว่า meet ที่แปลว่าพบ เคยออกเสียงคล้ายๆ mate ที่แปลว่าเพื่อน
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ครับ ผลกระทบสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ มันทำให้การสะกดคำภาษาอังกฤษที่เราเห็นทุกวันนี้ กับการออกเสียงจริง ๆ เนี่ย มันดูไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่
อ๋อ เพราะการสะกดมันหยุดตามการพิมพ์ แต่เสียงมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ การสะกดมันค่อนข้างจะหยุดนิ่งไปกับมาตรฐานการพิมพ์ แต่การออกเสียงมันเคลื่อนต่อไปเรื่อยๆ นี่คือสาเหตุหลักเลยครับ ที่ทำให้การออกเสียงภาษาอังกฤษ มันดูยากดูท้าทายสำหรับคนเรียน แล้วก็ทำให้เกิดพวกตัวอักษรเงียบด้วย อย่างตัว K ในคำว่า knife ที่แปลว่ามีด สมัยก่อนเขาออกเสียง K นะครับ คล้ายๆ knife แต่ตอนนี้ไม่ออกแล้ว
อ๋อ เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ ที่มาของความปวดหัวเรื่องการสะกดนี่เอง แล้วยุคนี้ก็เป็นยุคของเชคสเปียร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ วิลเลียมเชคสเปียร์เป็นอัจฉริยะด้านการใช้ภาษาอังกฤษยุคใหม่ตอนต้นจริง ๆ เขาไม่เพียงแต่ใช้คำศัพท์ที่มีอยู่ได้อย่างสุดยอดนะครับ แต่ยังสร้างคำใหม่ๆ สร้างสำนวนใหม่ๆ ขึ้นมาเยอะมาก ที่เรายังใช้กันอยู่ทุกวันนี้
อย่างคำว่าอะไรบ้างคะ
โอ้ เยอะเลยครับ อย่าง eyeball ลูกตา lackluster ที่แปลว่าไม่สดใส ไม่น่าสนใจ หรือ swagger ที่แปลว่าเดินกลางๆหน่อย
โหคำพวกนี้เชคสเปียร์คิดเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ เขาแสดงได้เห็นถึงศักยภาพความยืดหยุ่นของภาษาอังกฤษได้ดีจริง ๆ นอกจากเชคสเปียร์แล้วก็ยังมีคัมภีร์ไบเบิลฉบับพระเจ้าเจมส์ King James Bible ที่ตีพิมพ์ปี 1611 อันนี้ก็มีอิทธิพลสูงมากเหมือนกัน ในการสร้างมาตรฐานภาษา และก็ทิ้งสำนวนต่างๆ ไว้ให้เราใช้เยอะเลยครับ
ค่ะ แล้วยุคนี้ภาษาอังกฤษก็เริ่มเดินทางออกนอกเกาะอังกฤษแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยุคแห่งการสำรวจ การล่าอาณานิคม มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว ภาษาอังกฤษก็เริ่มแพร่กระจายไปที่อเมริกา แคนาดา และก็ที่อื่นๆ ก็เริ่มมีการยืมคำจากภาษาพื้นเมืองในทวีปอเมริกาเข้ามาบ้าง อย่าง potato มันฝรั่ง tomato มะเขือเทศ หรือ canoe เรือแคนู
อ๋อค่ะ เป็นก้าวแรก ๆ สู่การเป็นภาษาโลก
ครับผม
ค่ะ มาถึงช่วงศตวรรษที่ 18 ถึง 19 ยุคจักรวรรดิอังกฤษ อันนี้ภาษาอังกฤษคงได้รับอิทธิพลจากทั่วโลกเลยสิคะเนี่ย
แน่นอนครับ การแผ่ขยายของจักรวรรดิอังกฤษนี่ทำให้ภาษาอังกฤษไปสัมผัสกับภาษาและวัฒนธรรมต่างๆ ทั่วโลกเลยครับ ก็เกิดการยืมคำศัพท์จากภาษาต่างๆ ในเอเชีย ในแอฟริกา ในตะวันออกกลางเยอะแยะไปหมดเลย
อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างคะ
ลองดูนะครับคำว่า shampoo แชมพูที่เราใช้กันเนี่ยมาจากภาษาฮินดีนะครับ แปลว่านวด
จริงเหรอคะ
ครับคำว่าบังกะโลบ้านชั้นเดียวก็มาจากอินเดียเหมือนกัน kiosk ซุ้มขายของเล็กๆ มาจากตุรกีผ่านภาษาฝรั่งเศสอีกที algebra พีชคณิตก็มาจากภาษาอาหรับ
โอ้โห มาจากหลายที่มาก ๆ เลยค่ะ
ครับคำเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่าโลกมันเชื่อมต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านภาษาอังกฤษนี่แหละครับ
ค่ะ พอมาถึงยุคปัจจุบันเลยศตวรรษที่ 20 ถึง 21 การเปลี่ยนแปลงยิ่งเร็วขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
เร็วขึ้นมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากอิทธิพลของเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต การสื่อสารที่มันไร้พรมแดน แล้วก็พวกวัฒนธรรมป๊อปต่างๆ ภาษาอังกฤษกลายเป็นภาษากลางหรือ lingua franca ของโลกอย่างแท้จริงไปแล้วครับ มีการสร้างคำใหม่ๆตลอดเวลาอย่าง selfie หรือ emoji อะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
มีการยืมคำจากภาษาอื่นเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วที่น่าสนใจคือ มีการนำเอาชื่อเฉพาะหรือชื่อแบรนด์สินค้า มาใช้เป็นคำกริยาด้วย
อ๋อ อย่างเช่น to Google ที่แปลว่าไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต หรืออย่างที่เขาพูดกันว่า to hoover ที่แปลว่าดูดฝุ่นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การที่ชื่อแบรนด์มันกลายมาเป็นคำกริยาทั่วไปแบบนี้ได้ มันแสดงให้เห็นว่าภาษามันมีชีวิตจริง ๆ มันปรับเปลี่ยนตามการใช้งานของผู้คนตลอดเวลา ซึ่งคำประเภทกลายมาเป็นคำทั่วไปเนี่ย ข้อมูลบอกว่ามีสัดส่วนอยู่ราวๆ 4%ก็ไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ การเดินทางของภาษาอังกฤษนี่มันเป็นการผสมผสานกันอย่างต่อเนื่องจริง ๆ เลยนะคะ เริ่มจากแกนหลักที่เป็นภาษาเจอร์มนิกของแองโกลแซกซันได้รับอิทธิพลจากละตินซ้ำไปซ้ำมา ได้รับจากนอร์สเก่าของไวกิ้งแล้วก็มีการปรุงรสครั้งใหญ่ด้วยภาษาฝรั่งเศส มีการขัดเกลาจากศาสนา จากยุคเรเนซองส์การสร้างมาตรฐานด้วยการพิมพ์ การเปลี่ยนแปลงทางเสียงครั้งใหญ่ จนมาถึงการรับอิทธิพลจากทั่วโลกในยุคจักรวรรดิและยุคโลกาภิวัตน์เหมือนการทอผ้าผืนใหญ่ที่ใช้เส้นใยจากหลากหลายวัฒนธรรมมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ยังทอต่อไปเรื่อย ๆ ด้วย
ใช่ครับ พอเราเข้าใจประวัติศาสตร์แบบนี้แล้วเนี่ย มันทำให้เราไม่ค่อยแปลกใจกับความซับซ้อน หรือบางทีก็ความดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลของภาษาอังกฤษในปัจจุบันเท่าไหร่ครับ มันอธิบายได้ว่าทำไมการสะกดคำมันถึงดูยุ่งๆแบบนั้นทำไมถึงมีคำพหูพจน์แปลกๆ อย่าง children เด็กๆ หรือ mice หนูหลายตัวที่ไม่ได้เติม s
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
ครับหรือทำไมถึงมีคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันมาก ๆ แต่มาจากคนละภาษา อย่างคำว่า kingly ที่แปลว่าเกี่ยวกับกษัตริย์ มาจาก Anglo-Saxon Royal ก็ความหมายคล้าย ๆ กัน มาจากฝรั่งเศส Regal ก็คล้ายกันอีก มาจากละติน
โห มีหลายคำเลย
ครับ ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปจากการผสมผสานที่ว่านี่แหละครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราคะ อาจจะบอกได้ไหมคะว่า การที่ภาษาอังกฤษมันเปิดรับอิทธิพลจากภายนอกอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นั่นแหละคือเคล็ดลับความสำเร็จของมัน ที่ทำให้มันปรับตัวได้ดี แล้วก็แพร่หลายไปได้ทั่วโลก กลายเป็นเครื่องมือสื่อสารสำคัญในปัจจุบัน
ประมาณจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดปิดท้ายนะครับ ในเมื่อภาษาอังกฤษมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยืมคำจากภาษาอื่นมาตลอดประวัติศาสตร์ของมันเลยเนี่ย อะไรล่ะครับ น่าจะเป็นอิทธิพลสำคัญ ระลอกต่อไปที่จะเข้ามาหล่อหลอมภาษาอังกฤษในอนาคตในศตวรรษหน้า
อืม น่าคิดนะคะ
จะเป็นอิทธิพลจากภาษาใดภาษาหนึ่งที่กำลังเติบโตมากๆ อย่างเช่นภาษาจีนกลาง หรือภาษาสเปนหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นผลกระทบจากเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างพวก AI หรือ Virtual Reality ที่จะเปลี่ยนวิธีที่เราสื่อสารกันไปเลย หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมอื่นๆ ที่เรายังคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะว่าภาษาอังกฤษจะเดินทางไปทางไหนต่อสำหรับการสำรวจการเดินทางของภาษาอังกฤษในวันนี้ก็คงจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้มองภาษาอังกฤษในมุมที่ต่างออกไปได้บ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ